สวัสดีครับ มาต่อกันอีกสักคลิปสำหรับ MPPT ระบบ High Volt ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูว่า มันจะรับแรงดันแผงเนี่ยต่ำๆมันจะทำงานไหม เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ ตอนนี้แรงดัน Battery นะ test ชาร์จด้วยระบบ 48 นะ แรงดันแบตอยู่ที่ 52 โวลต์ตอนนี้ นี่ Battery เราจะจำลองสถานการณ์ป้อนแรงดัน PV เข้าที่ประมาณ 80-90 โวลต์นี่ ผมตั้ง supply ไว้แล้วประมาณ 90 โวลต์ จำลองสถานการณ์แรงดันแผงประมาณ 2 แผง อนุกรม 2 แผงจะได้ประมาณ 80 กว่า 90 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะชาร์จไหม เดี๋ยวป้อน supply ก่อน ป้อน supply เข้าเครื่องแล้วนะ นี่แรงดันมาแล้ว 90 โวลต์เสียงรีเลย์ดังแล้วนะครับ มาดูว่าวัตต์จะขึ้นไหม ถ้าแอมป์ถ้าวัตต์ขึ้นนั่นก็แสดงว่ามันรองรับการชาร์จนี่รีเลย์ครั้งที่ 2 ดังแล้วนะครับ ถ้ารีเลย์ดัง 2 ครั้งแสดงว่าทำงานแน่นอน นี่เริ่มขึ้นแล้วเห็นไหม ถึงจะเป็น charger ระบบ High Volt ก็จริง แต่มันทำงานแบบ Low Volt ได้ด้วย ก็คือตั้งแต่แรงดัน 80-90 โวลต์ขึ้นไปก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ แต่แน่นอนในเมื่อวงจรมันออกแบบมาเป็นระบบ High Volt ก็แนะนำต่อ High Volt นะครับ 200-300 โวลต์ 400 โวลต์ ระบบจะยิ่งทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับ อันนี้เอามาแสดงให้ดูเฉยๆว่าแผงน้อยๆนะครับ มันก็ทำงานได้เหมือนกัน เผื่อบางคนจะซื้อระบบ High Volt มาก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มแผงไปทีละเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหม ทำงานแล้ว 90 โวลต์ ชาร์จไป 90 กว่าวัตต์ 1.8 นี่ 2 แอมป์ละ โอเค เริ่ม boost ขึ้นไปละ โอเค 2 แผงทำงานได้นะครับ 3 แผง 4 แผง 5 แผงมันทำงานได้อยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเพิ่มดู ถ้าแรงดัน 3 แผงจะอยู่ที่ประมาณ 140 โวลต์ มันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มันทำงานได้อยู่แล้วแหละ แต่ลองให้ดูเฉยๆนะ เผื่อบางคนบอกว่าอ่ะ พูดแล้วไม่เห็นภาพลองให้ดูเลย นี่แรงดันประมาณ 142 โวลต์ จำลองสถานการณ์ประมาณ 3 แผงนะครับ 3 แผงชาร์จไหม มันก็ต้องชาร์จอยู่แล้วนะ ไม่รู้จะลองทำไมนะ ลองให้ดูนะครับ นี่ เริ่มชาร์จแล้วเห็นไหม กระแสมาแล้ว 0.2 0.4 วัตต์ขึ้นแล้วเห็นไหม ก็ชาร์จนะครับ โอเค 2 แผงชาร์จ 3 แผงชาร์จนะครับ เพราะฉะนั้นก็สรุปว่าระบบ MPPT High Volt ตัวนี้ รับได้หมดตั้งแต่ Low Volt 100 กว่า 80-90 โวลต์ 100 กว่าชาร์จได้จนถึง 300-400 โวลต์ เดี๋ยวเราจะมาลองแบบ สุดๆเลย 300 โวลต์ ตัว power supply ผมจ่ายได้สุดที่ 303 โวลต์ เอากระแสน้อยๆพอ นี่ โอเคนะ 300 โวลต์ ปึ๊บ นี่300 โวลต์มาดูมันจะชาร์จไหม มันก็ต้องชาร์จอยู่แล้วนะมันรับได้จนถึง480นะครับแต่ก็ไม่ต้องต่อขนาดนั้นนะมันรับได้480ก็ต่อไปสักประมาณ420 430ประมาณนี้ก็พอไม่ต้องตะบี้ตะบัน400 500 โวลต์นะครับ นี่เห็นไหม โอเคนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับชาร์จได้ตั้งแต่แรงดันต่ำยันแรงดันสูงนะครับตัวนี้ MPPT ตัวนี้รองรับการชาร์จตั้งแต่ระบบ 24 จนถึง 190 กว่าโวลต์กันเลยทีเดียวนะครับระบบ 12 เหมือนจะไม่รับนะเริ่มต้นที่ระบบ 24 นี่เห็นไหม 12 ไม่ได้นะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ 24 36 48 ไปเรื่อยๆจนถึง 192 โวลต์นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีสาระความรู้บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงในรอบถัดไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ